สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูนุชเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนุชพาเพื่อนมาด้วยอ่าชื่อน้องใบข้าวนั่นเองค่ะอ่ะ วันนี้นะคะเด็กๆเรียนหน่วยเด็กดีมีคุณธรรมอ่ะแล้ววันนี้นะคะ คุณครูนุชก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ เรื่องมารยาทในการพูดนะคะ เอ๊ะ น้องใบข้าว น้องใบข้าวทราบไหมคะว่า เด็กดีจะต้องพูดอย่างไรบ้าง และมีการพูดคำว่าอะไรอ่ะ เอ๊ะ คุณครูนุชคะ มารยาทในการพูด เราต้องพูดยังไงบ้างนะคะ หนูอยากเรียนรู้แล้วค่ะ คุณครูนุชช่วยสอนหน่อยนะคะ ถ้าน้องใบข้าวยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวตามคุณครูนุชไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ ไปเลยค่ะ
นิทานเรื่อง นางฟ้าพูดเพราะ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนนางฟ้า มีนางฟ้าน้อยสององค์เป็นพี่น้องกัน แต่กลับไม่มีอะไรเหมือนกันเลยสักนิด นางฟ้าคนพี่ชื่อมะลิ มะลิเป็นนางฟ้าที่มีหน้าตาขี้เหร่ ส่วนนางฟ้าคนน้องชื่อชบา ชบาเป็นนางฟ้าที่มีหน้าตาน่ารัก ชบานั้นแม้จะมีหน้าตาสวยน่ารัก แต่ชบาก็เป็นนางฟ้าที่พูดไม่เพราะ ชบาพูดจาไม่อ่อนหวาน ไม่มีหางเสียง เวลาที่ผู้ใหญ่พูดด้วย ชบาจะตอบโดยไม่มีคำว่า ค่ะ ลงท้าย อืม อร่อยดีแม่ ตรงกันข้ามกับมะลิที่มีหน้าตาขี้เหร่ แต่มะลิก็เป็นนางฟ้าที่พูดจาไพเราะอ่อนหวานมาก เวลาที่มะลิพูดกับใครก็ตาม มะลิจะพูดลงท้ายด้วยคำว่า ค่ะ ทุกครั้ง ขอบคุณค่ะแม่ วันหนึ่ง คุณแม่พานางฟ้าทั้งสองไปเที่ยวที่บ้านคุณยาย ทั้งคู่ต่างดีใจมาก เพราะคุณยายเป็นนางฟ้าที่ใจดีมาก และมีพรวิเศษดีๆให้ทุกคนเสมอ ทั้งสองอยากได้พรวิเศษจากคุณยายนางฟ้ามาก พอไปถึงบ้านคุณยาย มะลิก็ยกมือไหว้คุณยายและพูดว่า สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายจึงชมว่ามะลิเป็นเด็กน่ารัก แต่ชบาไม่ยอมยกมือไหว้คุณยาย ชบาเอาแต่ถามว่ายายมีขนมอะไรให้กินบ้าง จนคุณแม่ต้องเตือนให้ชบาสวัสดีคุณยาย ชบาทำนิสัยไม่น่ารักให้คุณยายเห็น ตลอดเวลาที่อยู่บ้านคุณยาย ชบาคนสวยไม่ยอมพูดค่ะ กับคุณยายเลย ตรงกันข้ามกับมะลิผู้แสนจะขี้เหร่ มะลิพูดค่ะ กับทุกคน โดยเฉพาะเวลาที่ขอร้องให้ใครช่วยทำอะไรให้ มะลิจะพูดด้วยคำพูดที่สุภาพอ่อนโยน เมื่อถึงเวลาต้องกลับบ้าน คุณยายได้ให้ของขวัญชบาและมะลิคนละกล่อง มะลิผู้ขี้เหร่ยกมือไหว้และพูดคำว่า ขอบพระคุณค่ะคุณยาย ส่วนชบาคนสวยยกมือไหว้แต่ไม่ยอมพูดขอบพระคุณค่ะคุณยาย ก่อนจะออกจากบ้านคุณยาย มะลิยังยกมือไหว้และพูดว่า ลาก่อนค่ะ แต่ชบาไม่ทำอะไรเลย พอกลับถึงบ้าน นางฟ้าทั้งสองก็รีบเปิดกล่องของขวัญกัน เพราะอยากรู้ว่าคุณยายจะให้พรวิเศษอะไรมาบ้าง ทันทีที่เปิดกล่อง
ก็มี
มะลิก็มีหน้าตาที่น่ารักขึ้นสวยขึ้น นั่นเป็นเพราะคำพูดที่ไพเราะทำให้หน้าตาสวยงามขึ้นได้ ส่วนชบานั้นกลับมีหน้าตาขี้เหร่ทำให้ชบาตกใจมาก นั่นเป็นเพราะคำพูดและกิริยาที่น่าเกลียดทำให้หน้าตาน่าเกลียดได้เช่นกัน คุณยายให้พรว่าเมื่อไหร่ที่ชบาพูดจาไพเราะและทำกิริยาที่สุภาพอ่อนโยนมากขึ้น พรนั้นจะทำให้ชบามีหน้าตาสวยขึ้นสวยขึ้น ตั้งแต่นั้นมาชบาก็พูดจาไพเราะขึ้นมากและทำนิสัยดีขึ้น ชบาจึงกลับสวยน่ารักเหมือนเดิม เด็กๆควรพูดจาไพเราะด้วยนะคะ จะได้เป็นที่รักของทุกคน
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ นิทานสนุกไหมคะอ่ะเด็กดีนะคะ จะต้องพูดคำว่าสวัสดีค่ะ หรือสวัสดีครับนะคะ เมื่อพบกับผู้ใหญ่นะคะ หรือคุณครู หรือคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย ทุกคนเลยนะคะ ที่เด็กๆพบเจอและรู้จักนะคะ เด็กๆจะต้องทำความทักทายสวัสดีนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ คำว่าขอบคุณค่ะ อ่ะ เด็กๆจะต้องพูดนะคะ อยู่ทุกครั้งเลย เมื่อได้รับสิ่งของ หรือการช่วยเหลือจากผู้อื่นหรือผู้ใหญ่ หรือแม้แต่เพื่อนๆของเด็กๆเองนะคะ เด็กๆก็ต้องพูดคำว่าขอบคุณค่ะด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำผิดนะคะ เด็กๆก็ต้องกล่าวคำว่าขอโทษค่ะด้วยนะคะ อย่างเช่น เด็กๆเดินไปชนเพื่อนจนล้มเลยนะคะ เด็กๆก็ต้องรีบขอโทษเพื่อนนะคะ แล้วก็ช่วยพยุงเพื่อนขึ้นมานะคะ ที่สำคัญนะคะ เด็กๆต้องพูดจากใจจริงและความรู้สึกผิดจริงๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ เวลาเด็กๆพูดกับผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆจะต้องพูดให้มีหางเสียงด้วยนะคะ เช่น ครับ หรือค่ะนะคะ สำหรับเด็กผู้หญิงนะคะ ให้เคยชินอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ การรู้จักขออนุญาตนะคะ ก่อนใช้สิ่งของของผู้อื่นนะคะ เด็กๆจะต้องขออนุญาตผู้ที่เป็นเจ้าของก่อนนะคะ จะไม่หยิบมาโดยที่ไม่ขออนุญาตนะคะ ถือว่าเป็นการที่เสียมารยาทมากๆเลยนะคะ อย่างเช่น เด็กๆจะยืมยางลบเพื่อนนะคะ เด็กๆก็ต้องขออนุญาตเพื่อนก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนเป็นเจ้าของนะคะ ถ้าหยิบมาโดยที่ไม่ขออนุญาต เด็กๆก็จะเป็นขโมยได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ การพูดที่ดีนะคะ ก็คือไม่พูดแทรกผู้ใหญ่นะคะ ในขณะที่ผู้ใหญ่กำลังคุยกันนะคะ แล้วก็เด็กๆต้องรู้จักรอคอยนะคะ ให้ผู้ใหญ่คุยกันจนเสร็จก่อนนะคะ แล้วเด็กๆถึงค่อยพูดได้ค่ะ เห็นไหมคะ น้องใบข้าว มารยาทในการพูดนะคะ ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อ่ะ และเด็กๆนะคะ จะต้องพูดนะคะ ให้มีหางเสียง ไม่ตะคอก ไม่ตะโกนนะคะ รู้จักกล่าวคำขอบคุณ ขอโทษนะคะ ไม่พูดแทรกผู้ใหญ่นะคะ เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะน่ารักมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นที่รักของผู้อื่นด้วยนะคะ คุณครูฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ